เจเนเมสิส อ่านโดย Ratajit Arunrangsiwed เขียนโดย Proud Arunrangsiwed ณ เมืองหงสาวดี พระราชา ทักทายะอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ เหลืออีก1 ปี เขาจะบรรลุนิติภาวะตามกฎหมายของเมืองหงสาวดี เขาไม่ค่อยว่าราชการเองเลย เพราะมัวแต่ทำกิจกรรมร้องเพลง ชิดลมซึ่งเป็นแม่ของทักทายะ เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตั้งแต่ทักทายะขึ้นครองราชย์ ชิดลมบริหารบ้านเมืองเอง โดยลืมคิดไปว่าตนเองเป็นผู้หญิง และตนก็สามารถทำงานนี้ได้ นางคิดเพียงแค่ว่าในเวลานี้แผ่นดินหงสาวดีมีนายกษัตริย์ปกครองอยู่ กว่า2 ปีที่ผ่านมาทักทายะจัดงานร้องเพลงในเขตชุมชนเมืองหงสาวดี เขาเริ่มจากการร้องเพลงด้วยตนเองและพัฒนาเป็นการจัดเวทีประกวดร้องเพลงสำหรับชาวเมือง คนจำนวนมากหลงรักเสียงอันไพเราะของเขา บางคนถึงกับเปลี่ยนอาชีพมาเป็นนักร้อง เพราะได้แรงบันดาลใจจากเขา และเวทีประกวดซึ่งถูกจัดขึ้นทุกเดือนทำให้เกิดนักร้องที่มีชื่อเสียงจำนวนหลายคน ชาวมอญจากต่างเมืองพากันเดินทางมาที่เมืองหงสาวดีเพื่อเข้าประกวด ชมการแสดงและเพื่อความบันเทิง ชิดลมยกเลิกกฎหมายที่นางกษัตริย์เจตมณีเขียนไว้ และกลับไปใช้กฎหมายของนายกษัตริย์คนก่อนตามเดิม ชิดลมเคยขอยืมพื้นที่เวทีประกวดร้องเพลงของทักทายะเพื่อกล่าวคำอาลัย และขอโทษครอบครัวที่มีคนถูกประหารเพราะกฎหมายของเจตมณีในช่วงเวลานั้น อาชญากร คดีความรุนแรงในครอบครัวถูกปล่อยกลับบ้าน ผู้ที่ใช้บริการโสเภณีชายหญิงในสถานบริการไม่จำเป็นต้องได้รับ การยินยอมจากคู่ครองอีกต่อไป ผู้ชายที่มีภรรยาอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องขออนุญาตภรรยาเมื่อจะมีภรรยาเพิ่ม เพศเดียวกันไม่สามารถแต่งงานกันได้ ถ้าเคยแต่งกันในรัชกาลของเจตมณี ให้ถือว่าการแต่งงานนั้นเป็นโมฆะ ทั้งคนรวยและคนจนเสียภาษีในอัตราส่วนเดียวกัน นักโทษคดีทุจริต ถูกปล่อยออกจากคุกเมื่อจำคุกครบ3 ปี อัตราการจ่ายค่าแรง ตามขนาดรูปร่าง และเพศถูกนำกลับมาใช้ ผู้ชายอายุมากที่สุดในครอบครัวมีอำนาจตัดสินใจแทนสมาชิกครอบครัวทั้งหมด และมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของคนอื่นๆในครอบครัว ตั้งแต่การนำกฎหมายเดิมกลับมาใช้ ผู้หญิงและเพศที่สามที่มีความสามารถเริ่มเดินทางออกนอกเมืองอีกครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายดังกล่าว และเริ่มทำธุรกิจตามความถนัดของตน นอกจากนี้รายชื่อลูกขุนในศาลถูกทำลายทิ้ง จะไม่มีการเชิญประชาชนคนทั่วไป และอดีตเหยื่อของอาชญากรรม ให้รับหน้าที่เป็นลูกขุน ผู้ที่เป็นลูกขุนจะต้องเป็นผู้มีวุฒิบัตรด้านกฎหมายเท่านั้น ชิดลมรู้สึกสบายใจเมื่อนางทำงานเหล่านี้เสร็จสมบูรณ์ นางรู้สึกว่าเมืองหงสาวดีกลับไปมีความสงบเรียบร้อย และประชาชนใช้ชีวิตตามจารีตประเพณีที่มีมาแต่โบราณกาล นางจึงไปพักผ่อนโดยให้คนรับใช้ช่วยกันรื้อค้นสมบัติ ที่ยึดมาจากราชเทวี เผื่อว่า จะมีสิ่งของนางที่น่าสนใจ และเครื่องประดับที่มีค่า จนกระทั่งนางพบบันทึกส่วนตัวของราชเทวี ชิดลมเริ่มมีความอยากรู้อยากเห็นว่าราชเทวีจดอะไรเกี่ยวกับ นาง ลงไปบ้าง ตั้งแต่เมื่อพระสวามีของพวกนางมีชีวิตอยู่ ชิดลมเปิดบันทึกนั้นย้อนไปตามวันที่และปีที่ชิดลมสามารถจำได้ดีคือปีที่ทักทายะตัวจริงหายไปในป่า บันทึกของราชเทวีไม่ได้กล่าวถึงทักทายะแต่มันบ่งบอกว่าเจนมณีไม่มีเลือดกษัตริย์แม้แต่หยดเดียว เจนมณีไม่ได้เป็นพระธิดาจากครรภ์ของราชเทวีและไม่ใช่ลูกของเชื้อพระวงศ์พระองค์ใดเลย บันทึกของวันนั้นระบุว่าหญิงชาวบ้านชื่อนิลา วิ่งมาที่ขบวนเสด็จของราชเทวีนิลาแจ้งสิ่งที่นางเห็นแก่ราชเทวี ราชเทวีจึงรีบไปดูอาชญากรที่เกลียดชังเกย์ฆ่าชายสองคน ศพของทั้งสองนอนในทุ่งหญ้า มือของพวกเขาอยู่ในท่าเอื้อมจับกันอยู่ เด็กหญิงที่เป็นลูกบุญธรรมของเกย์ทั้งสองกำลังร้องไห้และทำอะไรไม่ถูก ทหารของราชเทวีวิ่งตามจับพวกอาชญากร ราชเทวีรับเด็กมาเลี้ยงไว้ ให้นางกินผงโมโซโน เพื่อลบความจำที่แสนเศร้าในอดีต ราชเทวีกราบทูลพระสวามีให้แก้กฎหมายที่เขียนตามคัมภีร์ของลัทธิ พระสวามีจึงให้ยกเลิกประเพณีการโยนหินใส่มนุษย์ และมิให้ประชาชนเข่นฆ่ากันเองแม้จะถูกต้องตามหลักการของลัทธิก็ตาม แต่อาชญากรที่ฆ่าเกย์ในครั้งนั้นก็ถูกปล่อยตัวเพราะพวกเขาฆ่าเกย์ก่อนที่กฎหมายจะได้รับการอนุมัติ นายกษัตริย์พระองค์นั้นได้รับการยกย่องจากประชาชน เพราะเขายกเลิกประเพณีอันป่าเถื่อน เขารู้ว่าความดีความชอบนั้นมาจากราชเทวี เขาจึงแต่งตั้งให้ราชเทวีเป็นราชินีทั้งที่ชิดลมให้กำเนิดพระโอรสก่อน นายกษัตริย์ยังแต่งตั้งเด็กหญิงที่ราชเทวีรับมาเลี้ยงเป็นรัชทายาท แม้เวลานั้นเด็กหญิงคนนั้นเหมือนเด็กปัญญาอ่อนที่จำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ภาษาพูด ราชเทวีรับนิลาเข้าทำงาน เพราะนิลาเป็นผู้ที่นำราชเทวีไปพบเด็กหญิง ราชเทวีย้ำเตือนนิลาและทหารที่รู้เหตุการณ์ ไม่ให้เล่าเรื่องสะเทือนใจให้เด็กหญิงฟัง ราชเทวีเขียนบันทึกพัฒนาการของเด็กหญิง นางใส่ความจำใหม่ให้เด็กหญิงนั้น หลอกนางว่านางมีเลือดกษัตริย์เต็มตัว ให้ความรู้ทั้งศาสตร์และศิลป์ ให้นางฝึกต่อสู้ ขับม้าและขับช้าง ฝึกจับไดโนเสาร์ เตรียมให้นางพร้อมที่จะเป็นจอมทัพ ชิดลมเห็นว่า ปีที่ราชเทวีรับเจตมณีมาเลี้ยง เป็นปีเดียวกับที่ทักขยายะตัวจริงหายไป และพระสวามียังแต่งตั้งเจตมณีเป็นรัชทายาทอีก เวลานั้นทักขทายะอายุได้2 ปี และเด็กหญิงที่ราชเทวีเก็บมาเลี้ยง ได้รับการคาดเดาจากลักษณะว่าอายุ6 ปี จึงถือว่าเด็กหญิงคนนั้นเป็นพี่สาวคนโต มีสิทธิ์ตามกฎมนเทียนบานในการสืบทอดราชสมบัติ ชิดลมจึงค่อนข้างมั่นใจว่าราชเทวีเป็นผู้ลักพาตัวทักทายะตัวจริง หรืออาจจะสังหารทักทายะตัวจริงไปแล้ว ชิดลมคิดถึงลูกชายแท้ๆของตนก็รู้สึกโกรธ นางรู้ว่าพระราชาทักทายะคนปัจจุบันยังคิดตามหาทักทายะตัวจริงอยู่ นางจึงไปหาเขาที่ตำหนัก ชิดลมเห็นทักทายะกำลังเรียบเรียงเพลง และทดลองร้องเพลง เนื้อหาของมันใช้ขับร้องเพื่อตามหาพี่น้องที่หายไป ชิดลมไปยืนตรงหน้าทักทายะและฉีกเนื้อเพลงนั้นทิ้ง นางชี้แจงให้ทักทายะทราบว่าทักทายะตัวจริงได้ตายไปนานแล้ว และการแต่งเพลงเช่นนี้อาจทำให้มีผู้แอบอ้างเพียงเพราะหวังในราชสมบัติ แต่ทักทายะก็ไม่พอใจ เพราะสิ่งที่ชิดลมฉีกไปนั้นไม่ได้มีเพียงเนื้อเพลง หากแต่ทักทายะเขียนโน้ตเพลงลงไปด้วย ซึ่งเขาควรที่จะมีโอกาสนำโน้ตเพลงนั้นมาใส่เนื้อร้องใหม่ ชิดลมกลัวว่าลูกจะเสียใจจึงเข้าไปปลอบ ทักทายะจึงถือโอกาสชักจูงให้แม่ของเขาเพิ่มข้อกฎหมายเกี่ยวกับการร้องเพลง ลงไปในกฎหมายฉบับดั้งเดิม เขาต้องการเพิ่มข้อบังคับให้มีการปลูกมะนาว เพื่อให้ชาวเมืองทุกหลังคาเรือนมีคุณภาพเสียงที่ดี เขาอยากสร้างข้อยกเว้นในการก่อความรำคาญในเวลากลางดึก ทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะเปล่งเสียงร้องเพลงเวลาใดก็ได้โดยไม่ถูกฟ้องร้อง และควรมีกฎหมายคุ้มครอง ลูกจ้างหรือพนักงานที่ใช้เวลางานไปกับการร้องเพลง เนื่องจากเสียงเพลงสามารถช่วยให้เพื่อนร่วมงานผ่อนคลายได้ ชิดลมไม่ยอมเพิ่มข้อกฎหมายตามที่ทักทายะเสนอ แม้ว่านางจะรู้ว่าทักทายะประสบความสำเร็จในการร้องเพลง และการจัดเวทีประกวด ทักทายะจึงเผยความจริงกับแม่ว่าเขาได้เขียนบทความลงวารสารชาวมอญไปแล้วเกี่ยวกับนโยบายที่เขาต้องการให้มีในอนาคต ชิดลมกัดฟันและพยายามควบคุมสติเอาไว้เพราะ กษัตริย์ตรัสแล้วต้องไม่คืนคำ แต่ทักทายะกลับเขียนเรื่องไร้สาระ ลงไปในวารสารชาวมอญที่ทุกคนอ่าน ไม่ว่าจะเป็นชาวมอญในเมืองหรือนอกเมืองหงสาวดี ชิดลมรีบไปที่สำนักพิมพ์เพื่อขอดูวารสารฉบับที่เพิ่งออกและที่ยังไม่เผยแพร่ นางขออ่านต้นฉบับของเล่มที่กำลังจะเผยแพร่และนางดึงบางหน้าที่ทักทายะเขียนออกไปแต่ดูเหมือนว่าบทความนั้นจะมีข้อความระบุว่าตอนที่3แสดงว่า ทักทายะเขียนเรื่องความต้องการปรับนโยบายและกฎหมายไปแล้วใน2ฉบับก่อนหน้า ชิดลมบ่นพึมพำกับตัวเองด้วยความอึดอัดใจ และนางก็ก้มดูวารสารต้นฉบับนั้นอีกครั้ง บทความที่อยู่ถัดจากหน้านั้นคือบทความที่ทักเทวีเขียน ทักเทวีเป็นพระธิดาองค์เล็กของชิดลมนางอายุเพียง13 ปีแต่สามารถเขียนเรื่องการค้าขายทางทะเลได้ทักเทวีรู้จักสินค้าของแต่ละเมืองและรู้ว่าต่างชาติประเทศใดต้องการซื้อสินค้าชนิดใด ชิดลมรู้สึกอิจฉาลูกสาวแทนลูกชายนางรู้สึกอยากให้ความสนใจนี้มาอยู่ในตัวของทักทายะมากกว่า เพราะในสายตาของชิดลมผู้หญิงจะมีความสามารถมากเท่าไหร่นั้นก็ไม่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หญิงเชื้อพระวงศ์เพราะท้ายที่สุดพวกนางก็ต้องถูกส่งไปเป็นของขวัญเพื่อผูกมิตรกับเมืองอื่น เวลาเดียวกันนั้นชิดลมก็อยากรู้อยากเห็นว่า นักเขียนของวารสารเขียนอะไรบ้างเกี่ยวกับเจตมณี และการตายของราชเทวี ชิดลมไปหยิบวารสารฉบับเก่าขึ้นมาอ่านมันถูกเขียนว่ามีหมายจับเจตมณีในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวสามีของผู้อื่น2 คน และประชาชนเศร้าโศกเสียใจที่ราชเทวีฆ่าตัวตายเพราะผิดหวังในการกระทำของลูก ข้อความทั้งหมดตรงตามที่ชิดลมสร้างเรื่องขึ้น ชิดลมเริ่มได้ความคิดที่จะใช้วารสารนี้เป็นเครื่องมือ นางให้ศิลปินวาดภาพของเจตมณีให้ยั่วยวนกว่าปกติ และนางได้ใช้นามปากกาเขียนข่าวปลอมเกี่ยวกับเจตมณีว่าราชเทวีตายเพราะได้ยินข่าวเช้าของเจตมณี และเจตมณีดีใจที่จะไม่มีแม่คอยดุด่าเรื่องที่นางมีพฤติกรรมสัมสอนทางเพศ นอกจากนี้เจตมณียังเที่ยวข่มขืนนักโทษคดีเล็กๆในคุก นางกลัวว่าข่าวจะแพร่ออกไป จึงสร้างกฎหมายขึ้นมาเองเพื่อส่งคนเหล่านี้ไปรับโทษประหาร ชิดลมมีทั้งบันทึกของราชเทวีในมือ และมีช่องทางการกระจายข่าว คนที่มีข้อมูลและควบคุมข้อมูล คือคนที่ยิ่งใหญ่ นางต้องการปรับทัศนคติและวิธีการคิดของชาวมอญเพื่อให้ประชานิยมชมชอบนางและพระราชาทักทายะ ชิดลมรอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อจะเผยแพร่ข้อมูลในบันทึกของราชเทวี ให้ชาวมอญทุกคนได้ทราบว่า เจตมณีไม่มีหัวนอนปลายเท้า เป็นเพียงลูกบุญธรรมของผู้ชายเกย์สองคน ที่อยู่กินด้วยกันโดยมิชอบด้วยกฎหมาย และผิดหลักจารีตประเพณี